สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ เป็นรถค่ายยุโรปที่มีทั้ง body style แบบซีดานและ estate โดยส่วนตัวลุงมองว่ารุ่นนี้เป็นความมหัศจรรย์ในยุค 90 ที่ยังสืบทอดมาจนถึงณปัจจุบัน
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียนกาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุดผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
Volvo 850 2.3T Estate แต่งเป็น T5R ขอขอบคุณน้องนโม สมาชิกทางช่องที่เอารถคันนี้มาให้รีวิวครับ 850 เป็นรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย Volvo สัญชาติสวีเดน โดยรถยนต์ค่ายนี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ 850 เกิดขึ้นภายใต้โครงการ Galaxy Project ซึ่งใช้เม็ดเงินลงทุนมหาศาลมาก ถ้าตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราวๆ 14,200 ล้านบาทครับ เป็นรถที่ล้ำยุคมากในยุคนั้น โดยมีนวัตกรรมใหม่ๆ มากมาย ยกตัวอย่างเช่น เครื่องยนต์แบบใหม่ที่เป็น 5 สูบครับ เราเรียกว่า Volvo Modular หรือชื่อเล่นที่เขาจะเรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือ White Box ครับ 2 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคานนิรภัยด้านข้าง ถุงลมนิรภัยด้านข้าง 3 ระบบช่วงล่างแบบ multi-link ใหม่ ซึ่งทาง Volvo เรียกว่า Delta Link 4 หัวหมอนแบบนิรภัยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และ 5 เข็มขัดนิรภัยแบบปรับระดับได้เองครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี 1991 สิ้นสุดในปี 1997 และถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งของค่ายนี้ที่มียอดขายดีมาก โดยมียอดขายสะสมรวมทั่วโลกมากกว่า 7.16 แสนคัน รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Volvo 850 2.3T Estate โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1991 จนถึงปี 1997 คันนี้จดทะเบียนในปี 1992 และ body style ตกแต่งแบบ T5R ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด 2.3 ลิตร รหัส B5234T 5 สูบเรียง double overhead camshaft 20 วาล์วเทอร์โบ boost ที่ 0.66 บาร์ 226 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบธรรมดา 5 สปีดครับ เพลทและ label ที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง 3 จุดครับ 1 2 และ 3 ครับ บนฝากระโปรง 1 จุดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 7.6 วินาที top speed 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 5.1 เมตรครับ ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็นแบบ multi-link แต่ทาง Volvo จะเรียกว่า Delta Link นะครับ ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS ยางเดิมติดรถมีขนาด 205 50 16 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 185 จนถึง 215 ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด 215 35 18 เป็นล้อของรุ่น T5R ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 150 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 1.45 ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.75 ยาว 4.71 สูง 1.43 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.67 เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 100 กิโลกรัม ฝาท้ายเวลาเปิดสุดมีความสูงประมาณ1เมตร 75 เซนครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style station wagon หรือว่า Estate แพลตฟอร์ม P80 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 73 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 95 แต่ปัจจุบันดัดแปลงให้ใช้ E20 ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของรถกันครับ สวัสดีครับนโม
สวัสดีครับ
ทำไมถึงเลือก 850นำมาใช้งานครับ คันนี้ความเป็นมายังไง
เพราะว่าที่บ้านผมอยากได้รถใช้งานแล้วก็สะสมไปด้วยครับ มันต้องหาตรงกลางระหว่างพอดีกัน แต่คือที่บ้านไม่อยากได้คูเป้2ประตู เพราะว่ามันน่าจะไม่อเนกประสงค์ก็เลยผมเลยเลือก body van ครับ
อ่าฮะ
แวนยี่ห้อแรกที่ผมคิดก็คือ Volvo ครับ
วอลโว่
ก็เลยเลือกตัวนี้มาใช้ครับ
ทำไมตอนนั้นถึงเลือกวอลโว่ครับ
เพราะว่าผมรู้สึกว่า Volvo มีชื่อเสียงกับรถแวนมาอย่างยาวนานแล้วครับทุกคนนึกถึงแวนก็ต้องนึกถึง
ครับ
Volvo อย่างแรก
เราเปรียบเทียบกับอะไรบ้างในตอนนั้น
ผมเปรียบเทียบกับพวก 124 กับ E36
124ตัว Estate นะ
ใช่ครับ
แล้วก็
E34 Touring
E34
ที่ราคาใกล้เคียงกันครับ
ราคาใกล้เคียงกัน แต่ปัจจุบันก็ขยับไปเยอะอยู่พอสมควรนะ พอใช้งานแล้วครับ เป็นยังไงบ้าง ชอบอะไรไม่ชอบอะไรกับรถคันนี้
ผมไม่ชอบแค่ภายในผมรู้สึกว่ามันตามอายุมันนะครับถ้ารถที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็มันก็จะแตกตามอายุแล้ว
วัสดุมันกรอบแตกเสื่อมสภาพเนาะ
ใช่ครับแล้วก็อะไหล่ก็หายากครับพวกภายในแล้วก็มีราคาสูงครับส่วนที่ชอบก็คืออัตราเร่งเครื่องยนต์ครับผมว่ามัน โอเคครับ
ดีประมาณนั้นเท่าที่ลุงจำได้ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นใน body estate ด้วยกันรู้สึกว่าวอลโว่เนี่ยน่าจะแรงสุดนะในยุคนั้น
ใช่ครับ น่าจะเป็นตัวเดียวที่มีเทอร์โบเลยด้วยซ้ำครับถ้าเทียบกับหลายๆค่าย
ครับเพราะโดยพื้นฐานเนี่ยยุคนั้นเนี่ยเราต้องบอกว่ารถ estate โดยทั่วไปก็คือเป็นรถในครอบครัว
ใช่ครับ
แต่ว่าวอลโว่เนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะนั้นคุณสามารถเอามาซิ่งมาขับสนุกได้เหมือนอย่างเช่นเวลาเราดูในรายการแข่งขันนะ
ใช่ครับ
เราจะจำได้เลยว่าตัว body ตัวนี้ ออกมาวิ่งบนสนามด้วย
ใช่ครับ
ประมาณอย่างนั้นและเวลาซ่อมคุณซ่อมที่ไหนครับ
ซ่อมที่อู่ฟิก33ครับ
ฟิกสาย3แถว
รามอินทราซอย33เลยครับ
ก็คือมีทั้งอะไหล่เกี่ยวกับเครื่องยนต์
ใช่ครับ
body
มีทุกอย่างเขาสั่งให้ได้หมดเลยครับ
สั่งให้ได้หมดเลย
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเงินถึงไหม
ใช่ครับ
รอได้ไหมประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ต้องรอเวลาด้วยครับ
คุณมี contact ติดต่อเนาะ
มีครับ
โอเคดังนั้นเดี๋ยวลุงขอลงไว้ในคอมเมนต์แล้วกัน
โอเคครับ
นะครับใครจะหารถรุ่นนี้มาเล่นนะครับคุณมีอะไรฝากถึงคนที่รุ่นวัยรุ่นคุณได้ไหมคุณอยู่วัยม.ปลายเนาะ
ครับ
เนี่ยจะหารุ่นนี้มาใช้เนี่ยต้องดูอะไรบ้าง
ผมว่าต้องดูอย่างแรกคือระบบไฟครับเพราะพวกเนี้ยสายไฟมันก็เก่าแล้ว เพราะมันมีรวนมากรถผมก็มีรวนมาแล้ว
ครับ
ก็ต้องเช็คให้มันดีๆครับพวกเรื่องเครื่องเนี่ยก็ต้องดูให้ดีเพราะว่ารถพวกนี้มันไม่ค่อยออกอาการครับเป็นอะไรมันวิ่งปกติเลย
ครับ
มันก็ต้องเช็คดูให้ดีแนะนำให้ถ้ารู้จักกับช่างก็ให้เอาช่างไปดูด้วยดีกว่าครับ
ประมาณนั้นนะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับน้องโมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มาดูภายในกันกุญแจเดิมติดรถจะเป็นแบบนี้นะครับตอนป้ายแดงมีมาให้3ดอก กระจกมองข้างทางด้านขวามือเป็นแบบ2เลนซ้อนกันเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองให้กว้างขึ้นแต่อย่าลืมว่าเดิมๆรถคันนี้เป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะครับตัวกระจกไม่ได้เปลี่ยนมาให้ด้วยกระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้ Volvo ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับตัววัสดุนะครับสีน้ำเงินจะเป็น soft touch สีดำเป็นหนังด้านล่างเป็นพรมหุ้มครับ มือเปิดประตูจะใช้งานลักษณะนี้ครับดึง ช่องเก็บของกระจุกกระจิกลึกประมาณครึ่งฝ่ามือสามารถใส่ขวดน้ำขนาด500 ซีซีแบบวางตั้งได้ครับ ไฟ welcome light หรือว่าไฟจอดมีที่ประตูทั้ง4บานครับ รถในยุคนั้นจะเป็นสเปคเดียวกับญี่ปุ่นครับ เลเบลที่เสา B ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้8ทิศทางเดินหน้าถอยหลังยกเบาะด้านหน้ายกเบาะด้านหลังปรับพนักพิง memory เบาะได้3ตำแหน่งครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดาก็จริงแต่มีที่พักเท้ามาให้เป็นแป้นพลาสติกรองครับ ตำแหน่งคลัตช์ถือว่าดีครับไม่สูงจนเกินไป feeling ในการขับขี่ถ้าเป็นแบบเดิมๆจะดีมากครับเบรกจะมีอาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งรุ่นนี้ก็คือเบรกจะลึกครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า มีไฟส่องพื้นห้องโดยสารมาให้ด้วยครับ สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า เปิดปิดไฟตัดหมอก พับกระจก อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ สวิตช์ไฟตัดหมอกด้านหลัง ปรับความสว่างเรือนไมล์ช่องแอร์มีมาให้ 2 ช่องครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้านหุ้มด้วยหนัง วงกำลังดีขนาดเล็กกว่ามือลุงไปนิดนึง แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ 2 ทิศทางขึ้นลง ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟสูงอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือ ปรับได้ 4 ระดับ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา น้ำมัน Turbo Boost อุณหภูมิ ตรงกลางเป็นไมล์ความเร็วได้ถึง 240 ขวามือเป็นวัดรอบ ด้านล่างจะเป็นนาฬิกาแบบดิจิตอลมาให้ครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง มาในสไตล์ของรถยุค 90 ครับ ดูเรียบๆ ทื่อๆ เน้นในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเป็นหลักครับ ช่องแอร์มีทั้งหมด 5 ช่องนะครับ วัสดุด้านบนจะเป็น soft touch นะครับ บริเวณด้านข้างกับคอนโซลกลางจะเป็นพลาสติกขึ้นรูป และตกแต่งด้วยลายไม้ครับ แอร์แบ็กจะมีมาให้ 1 ลูกนะครับ แต่ว่ารุ่นหลังจากนี้จะมี 3 ลูก ช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่อง Air Max หรือว่าปรับแรงแอร์สูงสุด สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน ไล่ฝ้ากระจกมองข้าง และไล่ฝ้าด้านหลัง Info ตัวนี้ในบ้านเราไม่มีนะครับ เปิดปิดซันรูฟ เปิดปิด traction control และสวิตช์ตรงนี้เอามาใส่เพิ่มครับ ของเดิมจะเป็น dummy นะ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ แต่ปุ่มปรับเป็นอนาล็อกนะครับ แยกโซนได้ 2 โซนซ้ายขวา ฟังก์ชันการใช้งาน ปรับอุณหภูมิทางด้านซ้ายมือ เปิดปิดการทำงาน เปิดปิดแอร์อัตโนมัติ โหมดการใช้งาน ปรับอุณหภูมิทางด้านขวา อากาศภายในภายนอก เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ครับ วิทยุติดรถยนต์ของเดิมเป็นขนาด two DIN ครับ จะมีอาการหรือมีปัญหาประจำรุ่นอย่างหนึ่งก็คือมันติดล็อกโค้ดครับ ที่เขี่ยบุหรี่ ช่องเก็บของกระจุกกระจิกที่จุดบุหรี่ ช่องเก็บเหรียญและด้านล่าง ถ้าในปี 95 นะครับจำไม่ผิดตรงนี้จะเป็น OBD2 ครับ เกียร์เป็นแบบธรรมดา 5 สปีด การใช้งานโดยทั่วไปลุงชอบครับ ถือว่าเป็นเกียร์อีกรุ่นหนึ่งที่ทนทาน และมันจะขับสนุกอยู่ในช่วงเกียร์ 2 เกียร์ 3 และเกียร์ 4 ครับ อุ่นเบาะครับ มีเฉพาะคู่หน้า โหมดในการขับขี่มีอยู่ 3 โหมดครับ Winter ก็คือออกตัวในที่ลื่น Econ หรือ Economy นะครับ เป็นโหมดประหยัด แล้วก็ S โหมดสปอร์ตครับ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน ล็อกกระจก เบรกมืออยู่ทางด้านพวงมาลัยซ้ายครับ เป็นเหล็กหุ้มด้วยยูรีเทน ล็อก ปลดล็อก ที่พักแขนมีความกว้างและความยาวกำลังดี วัสดุด้านในเป็นฟองน้ำ ด้านนอกบุด้วยหนัง ความรู้สึกในการเท้าดีมากครับ ด้านล่างจะเป็นช่องเก็บของครับ ลึกประมาณ 2 นิ้ว พื้นเป็นสักหลาดครับ ป้องกันไฟฟ้าสถิต และถ้าลุงจำไม่ผิดตรงนี้จะมีไฟส่องเก๊ะมาให้นะครับ ระยะกับคันเกียร์ดีมากครับ ใช้งานได้จริง ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็น soft touch ครับ ความรู้สึกในการเท้าแค่พอใช้ได้นะ เพราะส่วนหนึ่งมันเสื่อมสภาพแล้วครับ แต่ระยะกับพวงมาลัยถือว่าดีครับ เก๊ะเก็บของด้านหน้า สามารถล็อกได้ครับ ลุงชอบ ด้านในจะลึกประมาณ 1 ฝ่ามือ แบ่งออกเป็น 2 ชั้น และบุด้วยสักหลาดป้องกันไฟฟ้าสถิตครับ ด้านบนจะเป็นที่เก็บคู่มือครับ mini disc และไฟส่องเก๊ะครับ มีที่วางแก้วหรือ cup holder อยู่ที่ฝาครับ สมัยนั้นเขาต้องโชว์รางวัลการันตีด้วยครับ คู่มือติดรถจะประมาณนี้ครับสำหรับค่าภาษีรายปีตอนนี้ตกปีละประมาณ 2,000 บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ความกว้างและความยาวเหมาะสมกับตัวรถ ไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสาร ใช้ไฟดวงเดียวกันแต่แยกฟังก์ชันการใช้งานครับ ไฟส่องแผนที่ ไฟส่องห้องโดยสาร ตรงนี้สวิตช์มันเสียอยู่นะครับ ม่านบังแดดวัสดุดีมาก ด้านในเป็นพลาสติกแข็งแล้วก็หุ้มด้วยยูรีเทน มีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งสองด้านครับ เวลาที่เปิดฝาแล้วไฟติด ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้ทั้งหมด 4 อันครับ ผ้าหลังคา วัสดุดีมากครับ จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีอาการย้วยเลย สมัยนั้นตอนเห็นครั้งแรกว้าวมากครับ มีหลังคามูนรูฟมาให้ด้วย สามารถเปิดปิดได้นะครับ แต่คันนี้ลุงบอกตามตรงลุงไม่กล้ากลัวเปิดแล้วปิดไม่ได้ วิธีการสังเกตง่ายๆ ว่าเป็นรถในยุค 90 หรือเปล่า ให้สังเกตที่เสา A ครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวเสา A เนี่ยจะลากยาวมาจนถึงเสา B เลย แต่รถในยุคนี้จะตัดแค่นี้เองครับ เบาะที่นั่งคนขับโดยรวมดีมากครับ มันนั่งกระชับก็จริง แต่นั่งสบายนะ ทางไกลเนี่ยนั่งแล้วอ่ะคุณจะชอบ วัสดุเป็นหนังแท้ทั้งตัวนะครับ แต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันจะมาในลักษณะสไตล์เหมือนเบาะโซฟา ตัวเบาะใหญ่แบกว้างนั่งสบาย ที่พนักพิง ปีกเบาะใหญ่หนาก็จริงครับ แต่คนตัวใหญ่นั่งไม่อึดอัด หัวหมอนเป็นหัวหมอนแบบนิรภัย ปรับสูงต่ำไม่ได้ เอาไว้ป้องกันเวลาเกิดอุบัติเหตุครับ เทคโนโลยีในยุคนั้นที่ลุงว่ามันดีมากครับ ก็คือปรับขนาดเข็มขัดนิรภัยสูงต่ำได้เอง เบาะด้านข้างคนขับ เป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้า เหมือนกับเบาะคนขับทุกประการครับ ตำแหน่งเบาะต่ำสุด ระดับสายตาลุงอยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณนิ้วครึ่งครับ legroom มีอยู่1กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้า ขาขวาเหยียดได้สุด ขาซ้ายติดซุ้มล้อ ตามสไตล์ของรถในยุค 90 ครับ ต้องขยับมาประมาณ 1 ฟุต ถึงจะเหยียดขาได้สุด เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้ว จะมีระยะห่างจากคอนโซล 1 กำปั้นทีเดียวครับ headroom มีอยู่ 1 กำปั้นครับ มีที่หนุนหลังมาให้ด้วยครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ 40%ประตูด้านหน้าเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังนะครับ และเนื่องจากว่าเป็นดีไซน์ทรงกล่องนะครับ ไม่ติดที่เสาซี กระจกประตูด้านหลังนะครับ มันติดซุ้มล้อเลยทำให้ไม่สามารถเปิดได้สุด วิธีการแก้ปัญหาที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ถ้าใครนึกออกดูที่จี๊ปเชอโรกีจะมีกระจกหูช้างตัวนี้มา1อันนะครับ แล้วก็เป็นกระจกเหลี่ยมขึ้นลงได้เต็มที่ครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีช่องใส่กระสาร หรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้2ช่องครับ ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีที่เขี่ยบุหรี่มาให้1ช่องครับ ไฟ2ห้องโดยสารแถว 2 จะอยู่บริเวณด้านข้างครับ จะมีทั้ง2ด้านนะ เบาะที่นั่งแถว 2 โดยรวมถือว่านั่งดีครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับด้านหน้า ด้านหน้านั่งได้ดีกว่า คอนเซปต์การออกแบบในยุคนั้น พ่อแม่ด้านหลังจะเป็นเด็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเบาะแถว 2 มันจะมีขนาดเล็กกว่านิดนึงครับ ตัวเบาะค่อนข้างสั้นครับ แต่นั่งสบาย พนักพิงอยู่ในองศาที่ดี หัวหมอนเป็นแบบ fix ตำแหน่ง แต่องศาดีมากครับ headroom มีอยู่1กำปั้นกับอีก1นิ้วครับ ถ้าเปรียบเทียบกับด้านหน้ามันจะสูงกว่า เพราะว่าด้านหน้ามันติดหลังคาซันรูฟครับ และด้านหลังเขาทำให้พื้นที่เนี่ยมันสูงขึ้น legroom มีอยู่ 3 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก รางเบาะด้านหน้าสูง ขนาดปรับเบาะต่ำสุด ยังสามารถสอดเท้าได้สุดเลยครับ และเนื่องจากเป็นรถขับหน้าทำให้ไม่มีอุโมงค์เพลาขับครับ การเข้าออกห้องโดยสารทำได้สะดวก ที่พักแขน กว้างและยาวครับ ความรู้สึกในการเท้าดี ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 หัวหมอนปรับความสูงได้ 5 ระดับ ใช้งานได้ดีครับ พนักพิงอยู่ในองศาที่ดี นุ่มสบาย ตัวเบาะนุ่มมากครับ เป็นรถในยุค 90 ก็จริง แต่มีพื้นที่วางเท้าเป็นของตัวเองครับ ลุงเท้าเบอร์ 8 วางได้สบาย แต่ถ้าจะให้ดีแชร์พื้นที่วางเท้าเดินทางไกลนั่งสบายกว่าครับ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้เด็กนั่งสบายครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุด เก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดักส์ครับ และตำแหน่งเบาะคนที่ 5 เข็มขัดนิรภัยเป็นแบบล็อก 3 จุดนะครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ด้วยมือเปิดที่ฝาท้ายนะครับสำหรับตรงนี้ใครเข้าใจว่ามันเปิดกระจกด้านบนได้ อันที่จริง เป็นช่องเสียบกุญแจครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีทั้งหมด 466 ลิตรครับ ถือว่าใหญ่มากและเพียงพอกับการใช้งานครับ ของเก็บสะสมของน้องนโมครับ อันนี้เป็นตัวที่อยู่ในสนามแข่งนะครับ ม่านบังสัมภาระและเป็นที่เก็บของหรือที่วางของด้วยครับ ม่านบังสัมภาระตรงนี้เป็นสเปคในยุโรปนะครับเขากำหนดมาว่าต้องมี ใช้รถแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไป 5 คนนะครับ ถ้านั่งด้านหลังได้ 7 คนก็ไปได้ เครื่องมือแม่แรงและยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ครับ แผงม่านบังสัมภาระสามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ 850 Estate สามารถทำได้ โดยวิธีการพับเบาะแถว 2 ครับ ตัวเบาะแถว 2 พับได้แบบ 60 40 และจุดเด่นพับราบได้เสมอกันครับ สามารถเอาไปทำรถแคมปิ้งท่องเที่ยวได้สบาย พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระกำหนดมาให้ 3 ขนาดครับ ถ้าแบบกลางเบาะทั้ง 2 แถวไม่เกินด้านบน ตรงนี้จะอยู่ที่ 466 ลิตร ถ้าคิดถึงหลังคาจะอยู่ที่ 792 ลิตร แต่ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่รวมทั้งหมด 1,580 ลิตรครับ สูง 177 เซนอย่างลุงเข้ามานอนในรถได้สบายครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระจะอยู่ทางด้านบนครับ และด้านข้างทั้งสองด้านจะมีคุกแขวนของครับ สามารถรับน้ำหนักได้มากสุด 3 กิโล แต่โดยส่วนตัวไม่แนะนำให้ใช้ครับเพราะหักไปเสียดายแย่เลย อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผ้าตะข่ายเก็บไม่ได้ ตรงนี้ไม่ใช่ไปตัดทิ้งนะครับ มันสามารถซ่อมได้ครับ ในยุคนั้นรถยนต์ที่พับเบาะแถว 2 ได้ ส่วนใหญ่จะพับเบาะในลักษณะนี้ครับ คันที่นึกถึงเร็วๆ ไวๆ ก็คือ Isuzu Cameo ครับ แบบเดียวกันเป๊ะเลย ข้อดี 1. เครื่องยนต์ สมรรถนะการขับขี่ อัตราเร่งการตอบสนองดีมาก เป็นเครื่องอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถอัพม้าได้ง่ายมาก แค่เปลี่ยนชิปรอมครับ 2. โครงสร้างแข็งแรง ระบบความปลอดภัยดีมาก ถ้าเทียบกับรถในยุคเดียวกัน 3. ระบบช่วงล่าง set up มาในแบบสปอร์ตสไตล์ยุโรป firm ขับสนุก ออกไปในทางแข็งๆ แต่ความเร็วสูงมั่นใจครับ 4. ห้องโดยสารนั่งสบายทั้งสองแถว พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระใหญ่มาก ขนของได้จุใจ 5. ราคามือสองไม่ตก มีแต่จะขยับขึ้น ถ้ารถสภาพดีและของแต่งครบ ข้อเสีย 1. เป็นเครื่องรุ่นหนึ่งที่ service ยาก เพราะท่อร่วมไอดีพาดอยู่ด้านบน มันถอดลำบากครับ 2. อะไหล่ body part บางอย่างหายาก โดยเฉพาะท่อนท้ายด้านหลัง 3. กระจกประตูแถว 2 ลงได้นิดเดียวเนื่องจากติดซุ้มล้อครับ 4. ไม่มีที่วางแก้วเลย ใช้งานในสมัยนี้ลำบากมากครับ 5. ควรหาอู่เฉพาะทางดูแล หลายคันพังเพราะช่างไม่เข้าใจครับ อาการประจำรุ่น 1. วัสดุภายในที่เป็นพลาสติก กรอบ แตกเสื่อมสภาพง่าย 2. เกี่ยวกับระบบระบายความร้อน หม้อน้ำ วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำ ท่อต้องทำให้ดีครับอ้อ ออยเกียร์ด้วย 3. ซีลแกนเทอร์โบ ซีลท้ายเครื่องรั่วซึมครับ 4. ยางรองแท่นเครื่องตัวบน ตัวที่หิ้วเครื่องเสื่อมสภาพง่ายครับ 5. เพลาขับหน้ามีเสียงดัง อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 6-8 กิโลลิตร นอกเมือง 11-13 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8-11 กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับสภาพของเครื่องยนต์และสไตล์การขับขี่ครับ คู่เปรียบในแบบ Estate หรือว่า wagon ด้วยกัน 1. Mercedes-Benz C-Class W202 ตัว Estate 2. BMW Series 3 E36 Touring และ 3. Volkswagen Passat B4 ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยในยุคนั้น เริ่มต้นตั้งแต่ 2 ล้านจนถึง2ล้าน1แสนบาท ราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ 5 แสนจนถึง 8 แสนบาท ขึ้นอยู่กับปีเครื่องยนต์ สภาพของแต่งและรถแท้หรือไม่ครับ กับ Volvo 850 Estate ถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะครับ ลุงว่าสามารถหาซื้อมาใช้งานได้เลย ตัวรถโดยทั่วไปดี สมรรถนะดี ออปชั่นดี เอาเป็นว่าของบางอย่างในยุคนั้นจนถึงณปัจจุบัน เทคโนโลยีพวกนี้ยังถูกนำมาใช้อยู่ครับ และรถประเภทนี้ยิ่งเก็บไว้นาน ยิ่งมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Volvo 850 ตัว Estate นะครับ สำหรับลุงมองว่าเป็นรถที่ซื้อใช้ก็คุ้ม ซื้อเก็บก็คุ้มครับ เพราะตัวเขาเองเนี่ยมีมูลค่ามีราคาอยู่แล้ว ยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ แรงสนุกได้สมวัยครับ กับอายุของเขา ถ้าเปรียบเทียบกับอายุรถจนถึงณปัจจุบันก็น่าจะอยู่ในช่วงวัยกลางคนแล้วครับ แต่ก็ยังแซบอยู่นะ ถ้าเจอในแบบสมรรถนะดีๆอ่ะ รถรุ่นใหม่ๆก็ไล่ไม่เข้านะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ทัศนวิสัยดีนะครับ เสา A เสา B เสา C เสา D ไม่มีปัญหานะ เหนื่อยอย่างเดียวก็คือในเรื่องของอู่ซ่อมครับ แล้วก็การหาอะไหล่ แต่ถ้าหาอู่เฉพาะได้ที่เขามีอะไหล่ support ด้วยก็จะสบายใจครับ